اللهم أحينا بالإيمان، اللهم أمتنا بالإيمان، اللهم احشرنا بالإيمان وأدخلنا الجنة مع الإيمان. Ya Allah, hidupkan kami dengan iman. Ya Allah, matikan kami dalam iman. Ya Allah, bangkitkan kami dengan iman dan masukkan ke syurgamu dengan iman. اللهم أحينا بالإيمان، اللهم أمتنا بالإيمان، اللهم احشرنا بالإيمان وأدخلنا الجنة مع الإيمان. Ya Allah, hidupkan kami dengan iman. Ya Allah, matikan kami dalam iman. Ya Allah, bangkitkan kami dengan iman dan masukkan ke syurgamu dengan iman.
การตรบียะห์หัวใจของเราสู่ความยำเกรงต่อพระองค์อัลลอฮ์เพิ่มความสัมพันธ์และการเป็นพี่น้องหัวใจของเราจะไม่มีวันไหว
เสียงแห่งการเชิญชวนได้เรียกร้องและศรัทธาที่พร้อมจะลุกยืนเราทั้งพ้องก็พร้อมจะขอลุกขึ้นสู้ให้กับความเกรียงไกรแห่งอิสลาม
เราจะเป็นดังแสงแห่งรุ่งอรุณอัลอิสลามที่มีความเข้มแข็งและความศรัทธาถึงแม้เวลาจะนานเพียงใดเราจะขอสัญญาด้วยเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่เพื่อแลกกับสวนสวรรค์ของพระองค์อัลลอฮ์
الرسول قدوتنا، القرآن دستورنا، الموت في سبيل الله، الله غايتنا، قدوتنا القرآن دستورنا الموت في سبيل الله.
Bangunlah wahai pemuda, bangunkanlah badanmu itu, teguhkan iman yang lemah, marilah kita bersama.
Terus jalankan daulah kita, ikuti sunnah Rasulullah, itu adalah keredaannya dari Yang Maha Kuasa. เราจะเป็นดังแสงแห่งรุ่งอรุณ อัลอิสลามที่มีความเข้มแข็งและความศรัทธา ถึงแม้เวลาจะนานเพียงใดเราจะขอสัญญาด้วยเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่เพื่อแลกกับสวนสวรรค์ของพระองค์ เราจะเป็นดังแสงแห่งรุ่งอรุณ อัลอิสลามที่มีความเข้มแข็งและความศรัทธา ถึงแม้เวลาจะนานเพียงใดเราจะขอสัญญาด้วยเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่เพื่อแลกกับสวนสวรรค์ของพระองค์ อัลลอฮุกอยาตุนา อัลรอซูลกุดวะตุนา อัลกุรอานดุสตูรุนา อัลเมาตุฟีซะบีลิลลาห์ อัลลอฮุกอยาตุนา อัลรอซูลกุดวะตุนา อัลกุรอานดุสตูรุนา อัลเมาตุฟีซะบีลิลลาห์ أسمى أمانينا
พวกเราจะได้มากันเองได้มากันเอง เร่งบ้างเลยพี่น้องเร่งบ้าง
ไกลเราจะขอ สัญญาด้วยเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่เพื่อแลกกับสวนสวรรค์ของพระองค์
จากวันนั้น สู่วันนี้ จากคนที่ไม่มีความคิดใด ในสมอง มันวุ่นวายแต่สุดท้ายชีวิตของฉันก็เปลี่ยนแปลง ได้มาพบเพื่อนพี่น้อง ที่มีแต่พวกพ้องนั้นมากมายมีความรักในหัวใจ อบอุ่นได้ด้วยศาสนาที่แข็งแรง อิสลามอบรมพวกเรายืนหยัดกันเถิดพวกเราให้รักเรามีพลังอันเรืองแสง รักอัลลอฮ์มากมายรักนบีจนตายสุดท้ายในชีวิตจะสำเร็จ รักกันจริงจงเตือนรักไม่มีลางเลือนตักเตือนกันจนวันตาย เปรียบเราเป็น ดังต้นกล้า เราโตด้วยกันมาจนสูงใหญ่ หากยืนตรง ไม่อ่อนไหว ลำต้นและกิ่งใบย่อมสวยงามการเรียนรู้ศาสนา จุดยืนเราต้องกล้าจะยืนหยัด มันจะสวยถูกตอบรับ อัลลอฮ์จะทรงรักผู้ตักวา ชาดาดาว ชาดาดาว ชาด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 าวชาดา ชาดา ชาดาดาชาดา อิสลามอบรมพวกเรายืนหยัดกันเถิดพวกเราให้รักเรามีพลังอันเรืองแสง รักอัลลอฮ์มากมายรักนบีจนตายสุดท้ายในชีวิตจะสำเร็จ รักกันจริงจงเตือนรักไม่มีลางเลือนตักเตือนกันจนวันตาย รักอัลลอฮ์มากมายรักนบีจนตายสุดท้ายในชีวิตจะสำเร็จ รักกันจริงจงเตือนรักไม่มีลางเลือนตักเตือนกันจนวันตาย
ไปลงไปขึ้นมาขึ้นมา
ลาลาลา ลาลา
ค่อยๆพี่น้อง ใช่ใช่ใช่เสื้อตกขึ้นบนนี้ใช่เสื้อตกมา เหยียบใจเสื้อเหยียบใจเสื้อค่อยๆ
มุสลิมต้องอ่อนน้อม มุสลิมต้องเอ่ยถามจะสุขหรือจะทุกข์ทุกวันทุกคืนยามมีอะไรก็ช่วยกันไป ถึงบ้านเราจะมีรั้วสูงแต่ว่าใจเราเคยส่งถึง ครอบครัวจะสุขสันต์สัมพันธ์ที่ตราตรึง ทำให้เรานั้นถึงกัน แม้บางอย่างอาจทำให้เราโกรธเคืองกันไปง่ายได้แต่สายสัมพันธ์ ทำให้เราแค่ยิ้มให้กันก็เข้าใจ ส่งรอยยิ้มและความห่วงใย ข้ามไป หากันอยู่ตรงนี้หรืออยู่ตรงนั้นจะดูแลกันเรื่อยไป ข้ามกำแพงรั้วรักรั้วล้อมโอบอ้อมจริงใจ จะวันนี้หรือจะวันไหนตักเตือนห่วงใย ให้กัน ต่อให้ทองจะเท่าภูเขาสูงต่อให้เงินจะมีเป็นพันล้าน จะเอามันไปซื้อสัมพันธ์อิสลามมิตรภาพที่หาซื้อไม่ได้ คนยำเกรงในอัลลอฮ์ ดีต่อกันคำสั่งใช้ รางวัลคือสวรรค์ทุกคนต่างเต็มใจดีกันไว้เพื่อพระองค์แม้บางอย่างอาจทำให้เราโกรธเคืองกันไปง่ายได้สายสัมพันธ์ ทำให้เราแค่ยิ้มให้กันก็เข้าใจ ส่งรอยยิ้มและความห่วงใย ข้ามไป หากันอยู่ตรงนี้หรืออยู่ตรงนั้นจะดูแลกันเรื่อยไป ข้ามกำแพงรั้วรักรั้วล้อมโอบอ้อมจริงใจ จะวันนี้หรือจะวันไหนตักเตือนห่วงใย ให้กัน ส่งรอยยิ้มและความห่วงใย ข้ามไป หากันอยู่ตรงนี้หรืออยู่ตรงนั้นจะดูแลกันเรื่อยไป ข้ามกำแพงรั้วรักรั้วล้อมโอบอ้อมจริงใจ จะวัน นี้หรือจะวันไหนตักเตือนห่วงใย ให้กัน ลาลาลา ลาลาลา ลาลา ลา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  ลาลา ส่งรอยยิ้มและความห่วงใย ข้ามไป หากันอยู่ตรงนี้หรืออยู่ตรงนั้นจะดูแลกันเรื่อยไป ข้ามกำแพงรั้วรักรั้วล้อมโอบอ้อมจริงใจ จะวันนี้หรือจะวันไหนตักเตือนห่วงใย ให้กัน ส่งรอยยิ้มและความห่วงใย ข้ามไป หากันอยู่ตรงนี้หรืออยู่ตรงนั้นจะดูแลกันเรื่อยไป ข้ามกำแพงรั้วรักรั้วล้อมโอบอ้อมจริงใจ จะวันนี้หรือจะวันไหนตักเตือนห่วงใย ให้กัน